สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวรถคันใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ก็อาจจะลงช้าหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปก่อนๆหน้านะครับอ่าก็ไม่อยากพูดซ้ำนะเดี๋ยวบางคนก็จะมาจับผิดผมอีกนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมก็รถคันนี้นะเพื่อนๆก็เป็นรถที่ถูกนำเข้าใหม่ขายในร้าน Legendary นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับร้าน Legend กดให้ดูเลยนะเพื่อนๆแบบบางคนอาจจะแบบมาถามซ้ำนะเพื่อนๆนะโอเคอยู่คันแรกเลยนะครับผมนี่ครับผม Courage นะครับ แอล เอ Courage นะครับ ก็อืมเป็นรถที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้แต่งนะผมซื้อแบบเดิมๆมาเลยนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับผมที่สามารถแต่งใน Agency ได้นะครับเอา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  โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองแต่งใน Agency อ่าผมจะไม่แต่งใน Auto Shop แล้วกันผมไม่ได้ไปแต่งใน Agency ให้ดูนะครับ เพราะว่า อ่าแต่งใน Agency เนี่ย คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันแต่งได้ประมาณสองอย่างนะครับเพื่อนๆมันแต่งแบบ Sonar Jammer นะครับหรือว่าของที่มันวางบนถนนนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันก็คือ Remote Control นะครับ Remote Control เนี่ยมันคือการควบคุมรถจากระยะไกลครับเพื่อนๆโดยที่เราไม่ได้ไปขับคันนี้เองนะครับแต่เราให้รถมันขับไปเองนะครับแต่ข้อเสียของมันคือเราต้องขับแบบ First Person ตลอดทางนะครับผม ผมก็จะไม่ผมก็จะไม่ไปแต่งให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรกับผมนะครับแล้วจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบแต่งรถใน Agency เลยนะต่อให้รถคันนั้นมันสามารถแต่งใน Agency ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป แต่งใน Auto Shop กันดีกว่านะครับผมเอา เอา โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน Auto Shop แล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปแต่งคือเมื่อกี้พอผมเข้ามาดูตรงแสงสว่างเนี่ยสังเกตตรงล้อนะเพื่อนๆมันมีลายด้วยนะเพื่อนๆเห็นป่ะฮะอันนี้คือเดิมๆนะผมไม่แต่งนะมันเป็นลายของล้อเองนะเพื่อนๆดูดิเห็นไหมฮะ มันเป็นลายของล้อเองเลยนะครับผมว่าสวยดีนะเออแบบล้อมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะผมเหมาะกับรถไฟฟ้าจริงๆเลยนะครับแต่แต่เสียดายไอ้จริงๆนะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นไฟฟ้านะผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นไฟฟ้านะแต่มันเป็นไฟฟ้าก็ช่วยไม่ได้นะครับแล้วแถมเป็นคลาสสปอร์ตด้วยนะครับผมเอาตรงๆเลยหลังจากที่ขี่มาเมื่อกี้แค่เดิมๆนะครับผมให้คะแนนไปที่หกเต็มสิบครับผมไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับ top speed ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนิดๆนะครับเมื่อกี้ดูจากหน้าไมค์นะครับผมโอเคเราไปแต่งกันเลยครับ เบรกครับผม bumper ครับผมก็แต่ง bumper ก็แต่งได้เยอะดีนะครับผม แต่ว่าก็เป็นทรงๆเดิมนะครับเป็นแบบ bumper ทรงๆเดิมนะครับไม่ได้เอ่อรู้สึกว้าวอะไรนะครับผม ก็แต่งประมาณนี้แล้วกันนะครับให้มันแต่งนิดนึงถึงมันจะไม่รู้สึกคำว่าแต่งนะฮะเราก็จะให้มันรู้สึกนิดนึงแล้วกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่าของพวกชุดแต่งคาร์บอนนะครับของเขาแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ hood นี่คือเปลี่ยนไปเลยนะครับ นี่ hood นี่เปลี่ยนทั้งอันเลยนะครับเพื่อนๆโอ้สวยจังเลยนะครับ จริงๆอ่ะรถมันดีหมดเลยนะเอาตรงๆผมไม่ได้ว่าเลยนะครับรถแม่งดีครับพวกของแต่งอะไรอย่างนี้นะแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือผมไม่ชอบนะครับคือที่มันเป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นเองนะผมมองว่าโคตรแบบมันน่าจะออกมาสักสองเวอร์ชันนะแบบเป็นทั้งไฟฟ้านะครับผมแล้วก็แบบไม่ใช่ไฟฟ้านะโอ้ลายก็แปลกตาดีนะลายพวกนี้นะดูดิเห็นว่ามี แอล เอ ด้วยนะครับเกรดนะครับ อ่า ของ Redwood นะครับ อุ้ย อันนี้สวยจังเลยนะครับ โอ้ ดูครั้งแรกเตะตา โอ้โห แสดงว่าถ้าธงชาติแบบนี้นะครับ แสดงว่ารถคันนี้น่าจะเป็นของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ อืม เป็นอันนี้ดีกว่าครับ อันนี้เข้าตาผมสุดเลยนะ เป็นธงชาติฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ อาจจะใช่นะครับ โอ้ กระจกครับผม เฮ้ย กระจกผมดิ ดู เพื่อนๆดูกระจกดิ แบบว่ากระจกไอเนี้ย กระจกแบบตั้งต้นอะ ดูดิมันเป็นอย่างเงี้ย เออ อันนี้มันถึงจะตั้งขึ้นมานะ เฮ้ย ผมเอาอันนี้ดีกว่า มาดูแบบว่าเฟี้ยวดีนะ แบบไม่มีคันไหนมีนะครับผม เอ สี ผมว่าอยากให้มันดูสะอาดสะอาดตาหน่อยนะ ตอนแรกว่าจะสีขาวนะครับ ไม่เอาดีกว่านะ ผมกลัวซ้ำนะ สีม่วงก็สวยนะครับ อืม สีฟ้า อ่า โอเค Ultra Blue แล้วกันนะครับ มันดูสว่างดีนะฮะ ผมจะใส่ไป Ultra Blue หมดเลย อ้าว หรือว่าเราเลย เลยหรือเปล่า อืม มันน่าจะไม่มีแล้วนะ อ๋อ มันกลายเป็น Racing ไปได้ยังไง โอเค Racing แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปแก้สีที่สองนะครับผม สีนี่ให้มันแสดงผลออกมานะฮะ ใส่ให้มันตัดๆแบบให้มันดูสว่างสว่างหน่อยนะ โอ้ ไอซ์ โอ้ สว่างมาก ผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ให้มันดูสว่างสว่างนะครับผม มันเป็นรถไฟฟ้านะ ผมชอบให้มันสว่างสว่างหน่อยนะครับ ข้างในนะฮะ ก็เป็น โอ้ เป็น เฮ้ย เป็นแบบว่า ไอ้นี่เลยนะ <laughs> เหมือนบ้านเราเลย ผมว่าผมไม่ค่อยชอบภายในเท่าไหร่นะ อ้อ ลายครูไม่ใส่นะครับ โอเค อืม สวยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนไปทั้งเบาะนะครับผม เบาะก็เป็นเบาะซิ่งเลยนะครับ โอ้ เปิดเป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ มันแบบดูเล็กๆดีนะ แล้วก็แต่งรูปได้ด้วยนะครับ แต่งข้างบนเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ นี่มันโชว์มาด้วย ปึ๊บ อ่า แต่งประมาณนี้นะ สเกิร์ต สปอยเลอร์ สปอยเลอร์เดิมเนี่ยทำมาสวยมากนะครับ แต่ว่าสปอยเลอร์อื่นนี่คือเฉยๆนะ ผมเฉยๆ เป็นแรลลี่ด้วยนะ เป็นสปอยเลอร์แรลลี่ด้วย เป็นอันนี้ดีกว่านะฮะ มันดูเข้ากับรถดีนะครับ อ๋อ ข้างหน้านะฮะ โอ้โห ไม่ต้องใส่ครับผม ไม่จำเป็นเลย โยตัม จริงๆมัน โอ้โห มันก็โหลดอยู่นะ ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่เห็นความต่างนะ อันนี้เห็นความต่างอยู่นิดนึงนะครับ โช้คตัดลงมานิดนึง อ่า อันนี้ใส่เป็นอันนี้ละกัน เป็นโรเวอร์ข้างหลังนะครับ โรเวอร์ข้างหลังเนี่ยใช้ในภารกิจได้จริงไง ผมก็คิดว่าอาจจะได้ใช้คันนี้ก็ได้นะครับ โอเค ล้อ ดูดิ เพื่อนๆเห็นปะ ล้อมันเปลี่ยนไปตามหมุด หมุดของล้อเนี่ย มันเป็นแบบของรถแข่งนะเพื่อนๆ เวลา เวลาเขาจะเอาออกเนี่ย เอาออกแค่ตรงกลางก็คือออกทั้งล้อนะครับ มันเขาเรียกว่า center lock หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นล้อ center lock หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันสวยดีนะ ผมชอบนะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนล้อแล้วกันนะ เราถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อแล้วแต่งสีไม่ได้นะครับ แล้วก็แต่งได้แค่ อ่า ล้อกันกระสุนนะครับ ใส่ไปสักหน่อยเผื่อได้ทำภารกิจนะครับผม โอเค อย่างอื่นก็ไม่ใส่นะครับ ดูที่กระจก อู้ใส่แล้วสวยดีนะ ผมก็ใส่สักประมาณให้มันไร้สโมกแล้วกันนะครับ ให้มันดูแบบมีตัวเรานิดนึงนะฮะ ยังมีคนนั่งอยู่ข้างใน ให้ไม่ให้มันดูมันมืดเกินไปนะ โอเค ไปกันเลยครับผม อ่า ออกมาก็รู้สึกโอเคนะ แม่รถสวยครับผม รถอะคือผมไม่ติเลย ถ้าผมให้คะแนนนะเพื่อน ให้คะแนนโดยรวมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขี่ก่อนดีกว่า ถ้าได้คะแนนโดยรวมนะ เอาไปคะแนนความสวยก่อนละกันนะครับ คะแนนความสวยนะครับผม ผมให้ไปที่ อืม สิบเต็มนะครับ ผมไม่หักเลย ให้ไปสิบเต็มนะครับ อ่า แล้ว แล้วก็ เอ่อ การขี่ขับขี่นะครับผม ผมให้ไปประมาณ แปดเต็มสิบเลย ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะ อ่า อันนี้ผมขี่ชนเองนะ คือมันไม่ได้แย่อะ ความรู้สึกผมนะ เหมือนผม จับรถ อ่า ที่มันเป็น เป็น เป็นฟรีในร้าน Southern นะเพื่อนๆ เป็นสองประตูนะครับผม ฟรีร้าน Southern เป็นรถแข่งเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ซื้อพรีเมียมมาคันนั้นก็จะฟรีนะครับผม ก็ลองไปขับดูนะ คล้ายๆคันนี้เลย แต่ว่าคันนั้นเป็นเวอร์ชันน้ำมันนะครับ คันนี้เป็น เอ่อ เวอร์ชันไฟฟ้านะครับผม ผมมองว่าคันนั้นผมชอบมากกว่าที่มันเป็นเสียงท่อเท่านั้นเอง แต่คันนี้สวยจริง คันนี้สวยกว่าคันนั้นนะครับ สำหรับผมนะ สวยกว่านะครับผม เอ่อ แล้วก็ ความเร็ว รอบต้นไม่ได้ดีเลยนะครับ ปกติรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะ มันจะถูกแบบข้อดีมาด้วยก็คือออกตัวไวนะครับ แต่คันนี้ไม่เลยนะครับ ไม่ออกตัวไวด้วย รู้สึกเป็นข้อเสียสุดๆสำหรับผมเลยครับ ผมว่าข้อเสียนะ สำหรับผมนะ ข้อเสียเลยออกตัวไม่ไวนะครับผม ปกติรถไฟฟ้าเนี่ยจะทดแทนด้วยการออกตัวไวมากนะครับ ถึงจะเลี้ยวไม่ค่อยแข็งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ หน้าปัดเนี่ยสวยนะครับ เป็นแบบดิ เอ่อ ดิจิตอลแล้วนะครับ แต่ว่าดูดิ เพื่อนๆดูรอบดิ แต่ว่า แต่ แต่ว่าเพื่อนๆดูสังเกตฝั่งนะ ไอ้ฝั่งบนซ้ายนะ มันเป็นไมล์ครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่กิโลครับ มันเป็นเขียนว่าไมล์ครับ แต่ผมคิดว่าขนาดเป็นไมล์นะเนี่ย ยังอืดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วแถมเป็นคลาสสปอร์ตด้วย ผมมองว่าคันนี้ควรจะอยู่ในประมาณ ไม่สมควรสปอร์ตนะ ผมมองนะ ไม่สมควรสปอร์ตสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เป็นรถที่ อืม ผมติเรื่องราคาแล้วกัน ถ้าโดยรวมๆนะ โดยรวมๆคันนี้นะครับ แบบทั้งหมดเลยนะครับผม ผมให้ไปที่ หกเต็มสิบนะครับ ถือว่าต่ำมากสำหรับผมนะครับ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่ต่ำเท่าไหร่ มันจะทดแทนด้วยคะแนนความสวยนะครับ รถมันสวยแค่นั้นเอง ก็คงไม่ค่อยได้เอาออกมาขับแล้วกันนะครับ แต่ว่าอาจจะ เอามาขี่เล่นเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกมาขี่เล่นแบบนอกรอบของผมนะ ก็คงไม่ค่อยนะ ผมบอกตรงๆนะ ไม่ค่อยแน่นอน เพราะเทียบกับราคาแล้วผมว่าบอก บอกตรงๆนะ แพงเกินนะครับ แพงเกินไป ตอนแรกอะผมเคยเอามาขี่แต่มันยัง ผมยังไม่เห็นราคาไง พอเห็นราคาตรงนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกว่าแพงเกินนะครับ แพงเกินไป ล้านเก้าอย่างเงี้ยโหไปซื้อรถสปอร์ตที่ดีกว่านี้ได้เยอะครับไปซื้อซุปเปอร์คาร์ยังได้เลยครับแล้วซุปเปอร์คาร์ที่ผมแบบ แนะนำคือไม่ได้ไม่ได้อ่อนกว่าคันนี้เลยนะผมมองว่าคันนี้อ่อนไปหน่อยนะครับ ช้ามากนะสำหรับผมนะช้าอยู่ในระดับช้านะครับร้อยยี่สิบนะติดเรื่องช้าครับเพื่อนๆเพราะว่ารถมันเนี่ยค่อนข้างช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันควรจะเร็วกว่านี้นะครับด้วยรูปทรงอะไรต่างๆนะครับผมมันควรจะเร็วกว่านี้นะครับก็เลยอาจจะตินิดนึงเรื่องความเร็วนะครับผมก็เราก็หลายๆคนก็คาดหวังกันไว้สูงนะครับว่าคันนี้มันจะดีมันจะเร็วนะครับแต่ว่ามันก็กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่นะฮะมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดมันก็กลางๆนะครับแล้วก็บวกกับว่าเอาตรงๆเลยอย่างเดียวเลยผมติดเรื่องราคานะครับผมไม่รู้คนอื่นว่าติดยังไงอ่าอาจจะติดเรื่องที่มันเป็นไฟฟ้านะครับเป็นนู่นเป็นนี่ผมก็ติดเหมือนกันแต่ว่าหลักๆคือราคาครับผมมองว่าราคาล้านเก้านี่คือแพงเกินนะฮะผมให้คันนี้นะไม่เกินล้านเพราะว่าไม่ได้ดีไม่ได้ดีเลยนะครับมีแค่ข้อมีข้อดีอย่างเดียวคือสวยเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีเลยนะครับสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็ขออภัยสำหรับคนที่ชื่นชอบด้วยนะครับก็อ่าผมอาจจะเก็บนะครับเก็บอยู่แล้วคันนี้นะเพื่อนๆก็สายสะสมรถอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้เอาออกมาขับให้เพื่อนๆแบบโชว์บ่อยๆนะครับผม โอเคผมวันนี้ก็คงน่าจะมีเท่านี้เพราะว่าจริงๆผมไม่รู้จักยี่ห้อนี้เลยด้วยซ้ำนะครับน่าจะเป็นยี่ห้อนอกกระแสสุดๆไปเลยนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นยี่ห้อใหม่อาจจะเป็นยี่ห้อดั้งเดิมที่เคยกลับมากลับมา comeback หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่รู้จักเลยนะครับโอเคครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอไปที่จบไวไปนิดนึงนะครับก็เพราะมันไม่มีอะไรเลยมันความน่าสนใจมันน้อยนั่นเองนะครับผมโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม